สวัสดีครับ เอ่อ ผมสั่ง McChicken ไปนะครับ ครับ เฮ้ย เอ่อ นี่มันเนื้อปลานะครับ อ๋อฮะ ถ้างั้นผมขอ McChicken แทน Filet-O-Fish ได้หรือเปล่านะครับ พอดีกูอยากแดกไก่นะ
แน่นอนครับ เฮ้ย แดกปลาไม่เป็นหรือไงเนี่ยอ้ายเป็นตัวเชี่ยเหรอฮะ
เอาเชี่ยแล้วหนักหัวใครอะฮะ
นี่จุ่มเลย นี่จุ่มเข้าไป อ่า ได้แล้วครับ ตอนนี้กลายเป็นไก่แล้ว
McDonald's ที่เคยมีมา อืมขี้มูกอร่อยจัง เฮ้ยหนึ่งดอลลาร์สั่งอะไรได้บ้างอะ เฮ้ยหนึ่งดอลลาร์งั้นเหรอ เอานี่ไปของเก่าทั้งนั้น เอาไป เอาไป นี่กัดแล้วด้วยนี่ แค่นี้เหรอ อุ้ย เกือบลืม soft serve ของคุณนะครับ ไอติมทิ่มไปเลยนี่คุ้มไหมล่ะครับ เหมือนมึงประชดกูมากกว่าแล้วเนี่ย
อืม
ประชดใช่ไหมเนี่ยฮะ โคตรคุ้มเลย
สั่งอะไรครับ
เฟรนช์ฟรายเย็นหนึ่งที่ครับ
แม่มึงอะ
เออ ถ้างั้นผมขอเป็น spicy McChicken sandwich นะครับ Spicy McChicken sandwich หนึ่งที่ครับ
จัดไป รู้สึกว่ามันหมดอายุเลยดีหว่า
ยังมีซอสเสิร์ฟไหมครับ หน้าใหม่สินะ เฮ้ย เออ ขอเฟรนช์ฟรายขนาดกลางหนึ่งที่ครับ เอาแล้วไง พูดอะไรวะเนี่ย เออ อะไรนะครับ
เอ้ย เอาละเพื่อน ฉันจัดการเองอึ๊บเอ้ย ไอ้พวกหน้าใหม่
ตอนไหนลุงตู่จะออกจากตำแหน่งนายกสักทีอะฮะ อืม ก็น่าจะสักประมาณหนึ่งล้านปีเองนะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนใหญ่นี่ตลกว่ะ
คุณมีผัวหรือยังครับ โทษทีฉันน่ะมีผัวแล้วน่ะ
<laughs> ล็อกเนาะ
พ่อมึงอ่ะ